สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้แนนนะคะ
บ
อยู่กับปีโป้ค่ะ
ครับผมพี่โป้นะครับเรากันอยู่กันที่คอนโด private สุทธิสารนะครับคอนโดนะครับที่นี่มี 8 ชั้นนะครับแล้วก็ขนาดห้องที่เราอยู่ที่นี่นะครับ33 ตารางเมตร ใกล้กับ MRT สุทธิสารเพียง 5 นาทีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นคอนโดที่แบบดีมากๆเลยสำหรับย่านรัชดาสุทธิสารตรงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนกลางก็พร้อมเพรียงนะคะ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสคือสวยมากๆเลยสระว่ายน้ำของเรานี่คือแบบเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เราไปชมห้องกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย มาเริ่มกันที่ประตูก่อนดีกว่านะครับ ประตูที่เราให้มานะครับเป็น digital door lock นะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ใส่รหัสก็ได้นะครับ แถมยังเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้อีก สะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องพกแล้วกุญแจ ด้านขวามือของผมนะครับ เป็นโซนครัวเคาน์เตอร์ครัว built-in มาให้ใหญ่ๆ แบบนี้เลย สะดวกมากๆนะครับ พร้อมเตาไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดูดควันแบบนี้ ด้านนี้นะครับเรา built-in นะครับ เป็นลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ที่แบบ สามารถเก็บของได้เยอะมาก ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะครับเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็ให้สุขภัณฑ์มาครบเลย สุขภัณฑ์ที่เนี่ยครับมีคุณภาพมากๆนะครับที่เราให้มาเนี่ยเป็นสุขภัณฑ์ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ built-in นะครับดูเคาน์เตอร์ตรงนี้สิให้มาแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่มากเก็บของวางของได้เยอะมาก คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ ที่สำคัญนะครับห้องน้ำเรานะครับให้ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ พร้อมอยู่นะครับถือว่าสะดวกมากๆเลยสำหรับห้องนี้ มากันที่โซนนั่งเล่นกันดีกว่านะครับ ดูขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ พร้อมกับโซฟา3ที่นั่งขนาดใหญ่ขนาดนี้โซฟาเนี่ยนะครับคือแค่ตัวเนี้ยครับก็หลายหมื่นแล้วแถมไปให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โซฟาเนี่ยนั่งสบายมากๆเลยดูผมนั่งดิโอ้โห พื้นที่เยอะมาก ตรงหัวโซฟาตรงนี้นะครับก็จะติดดาวไลท์มาให้นะครับเป็นไฟดาวไลท์อย่างดีนะครับสามารถเปิดปิดแยกกับตัวไฟ main ปกติได้นะครับก็ให้บรรยากาศนะครับเวลาเราดูหนังตอนกลางคืนเนาะถัดมาทางด้านนี้ครับเป็นชั้นวางทีวีนะครับดูให้มา built-in ใหญ่ๆ ขนาดนี้เลย สามารถ built-in ก็ได้นะครับหรือวางทีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ได้ ยังไม่หมดนะครับที่นี่ยังให้ built-in ชั้นวางมาให้นะครับจุกๆแบบนี้เก๊ะนะครับชั้นเก็บของที่เก็บของสายที่ชอบเก็บของเยอะๆเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยนะครับยังไงผมให้แนนพาไปดูห้องนอนกันดีกว่า ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาต่อกันที่โซนห้องนอนเลยนะคะโซนห้องนอนของเรานะคะ มีประตูกั้นอย่างนี้นะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะคะ สามารถแบ่งสัดเป็นส่วนกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะมาต่อกันที่เตียงเลยนะคะ หัวเตียงของเราบิวเป็นลายหินอ่อนสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ข้างเตียงเรามีเฟอร์นิเจอร์ของคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์สามารถว่าเก็บของที่เป็นของมีค่าได้ตรงนี้เลยแบบปลอดภัยไม่ต้องกลัวหายเลยนะคะ แล้วก็ด้านหัวเตียงนะคะ เราบิวเป็นกรอบไม้อย่างดีเลยแถมกรอบรูปให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยสามารถใส่รูปแต่งงานรูปครอบครัวได้เลยนะคะ แล้วก็เตียงของเรานะคะ แถมให้อย่างนี้เลยไม่ยกกลับแล้วเนาะ แล้วก็นี่ค่ะตู้เสื้อผ้าแบบขนาดใหญ่จุใจ ใครที่ เสื้อผ้าเยอะชอบแต่งตัวเนี่ยแขวนพอแน่นอนเลยค่ะ มีด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างๆตู้เสื้อผ้าจะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แบบมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ ก่อนจะไประเบียงนี่ค่ะผ้าม่านกัน UV แบบว่าปิดปุ๊บคือห้องทึบแน่นอนแบบไม่ต้องกลัวแสงเข้าเลยนะคะ มาต่อกันที่ระเบียงกันดีกว่าค่ะ ระเบียงของเรานะคะ คือกว้างมากๆเลย ติดตะข่ายกันนกให้แล้วไม่ต้องกลัวนกเข้ามาทำรังแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็คือกว้างสามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้ด้วยด้านนู้นคือกว้างมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ไปสรุปห้องนี้กันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆดูห้องแล้วชอบไหมคะ ที่นี่นะคะผ่อนเพียง 8,000 บาทเรียกได้ว่าเงินเดือน 18,000 บาท สามารถเป็นคอนโดใจกลางย่านสุทธิสารได้แล้วนะคะ
อืม
ละแวกนี้มีอะไรบ้างคะพี่ปิโป้
ครับละแวกนี้นะครับก็ใกล้ MRT สุทธิสาร 5 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ใกล้ MRT ห้วยขวาง 5 นาทีนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง MRT สุทธิสารกับ MRT ห้วยขวางเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะครับเดินทางสะดวกแบบนี้นะครับผ่อนเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
8,000 บาท ก็เป็นเจ้าของคอนโดย่านนี้ได้แล้ว
ใช่เงินเดือนแค่ 18,000 เอง
โอ้โห สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับส่วนกลางมีสระว่ายน้ำนะครับมีฟิตเนสด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเราดูแลสินเชื่อให้ฟรี
แล้วก็ฟิตเนสด้วย เดี๋ยวเราพาไปพีวงเงินให้ฟรีเลยจะได้ไม่ต้องแบบว่ายุ่งยากปวดหัวอุ้ยเตรียมเอกสารอะไรบ้างลูกค้าแบบไม่ต้องปวดหัวเลยค่ะ
อืม โอ้โห ดีครับ ดีครับ
โอเค ถ้าเกิดสนใจติดต่อทางไหนคะ
ก็ทางเพจตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามีแอดมินนะครับ หน้าตาดีๆแบบนี้นะครับ คอยดูแล ยังไงเราจะพาไปที่ไหนกันต่อนะครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ